Sitta här i väntan och spela lite.
มนุษย์อัปรี โดยจรวัฒน์พริบไหว
ไอ้ควาย
ตายไม่ตาย ครีมทาสังคังซีมาโลชั่น โดยจรวัฒน์พริบไหว สนับสนุนโดย ยาฆ่าเห็บตาฤาษี มนุษย์อัปรี คุย ครีมทาสังคังคุย ยาระเบิดหีตาฤาษีถอกคุย ต้องมีรูปฤาษีแขนด้วน ยืนถอกคุยอยู่บนหัวไอ้เหยินไอ้สัตว์
ต้องซื้อเอาไว้
กูจะดูดยา